สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้มาพบกับคุณครูพี่อีฟและคุณครูพี่ไมค์กันนะคะ วันนี้คุณครูมีนิทานมาเล่าให้เด็กๆฟัง นิทานหุ่นนิ้วมือ นิทานหุ่นนิ้วมือของคุณครูจะสนุกขนาดไหน เดี๋ยวเราไปรับชมรับฟังกันเลยค่ะ
นิทานเรื่องเพื่อนใหม่ ในป่าสุขสันต์ฟ้าสางวันใหม่ หนูน้อยตื่นเต้น เดินไปเดินไป พบคุณกระต่าย ก็เข้าไปถาม รู้ไหมพวกเราจะมีเพื่อนใหม่ รู้สิ รู้สิ กระต่ายน้อยตอบไว หนูน้อยขานไข เขาว่าเพื่อนใหม่ หน้ากลมตัวโต เขาคือใครกันนะ คุณกระต่ายบอกต่อ เขาว่าเพื่อนใหม่ มีตัวสีขาว ใครกันนะใคร ทั้งสองตื่นเต้น เดินไปเดินไป พบ เจ้าช้างน้อย ก็เข้าไปถาม ช้างน้อยรู้ไหม ข่าวคราวเพื่อนใหม่ รู้สิ รู้สิ ช้างน้อยตอบไว เพื่อนเรามาใหม่ จมูกสีดำ เขาคือใครกันเนาะ ทั้งสามตื่นเต้น เดินไปเดินไป พบเจ้าเป็ดเหลือง ก็เข้าไปถาม เป็ดเหลืองรู้ไหม เรื่องราวเพื่อนใหม่ รู้สิ รู้สิ เป็ดเหลืองตอบ เห็นว่าเพื่อนใหม่ นั้นมีตัวโต ทั้งสี่ตื่นเต้น เดินไปเดินไป เจอเจ้าวัว ก็เข้าไปถาม เธอรู้แล้วใช่ไหม เกี่ยวกับเพื่อนใหม่ วัวร้องตอบไป ฉันรู้เพื่อนใหม่มีสี่ขาเหมือนฉัน มอมอ เขาเป็นใครกันเนาะ ทั้งห้าตื่นเต้น เดินไปเดินไป เอ๊ะ นั่นใครกันนะ ทั้งห้าร้องเรียก ถาม รู้ไหม รู้ไหม พวกเราจะมีเพื่อนใหม่ รู้สิ รู้สิ ฉันรู้ว่าใคร ฉันคือหมีตัวใหญ่ เพื่อนใหม่ของเธอ เย้ เราได้เจอเพื่อนใหม่แล้ว นิทานเรื่องเพื่อนใหม่ก็ได้จบลงไปแล้วนะคะ เด็กๆสงสัยกันไหมคะว่า ใครกันนะ เป็นพี่สัตว์ทั้ง6ตัว เด็กๆอยากรู้กันไหมคะ ถ้าเด็กๆอยากรู้ขอเสียงปรบมือหน่อยค่ะ ท่านที่หนึ่งนะคะ คุณครูพี่อีฟค่ะ ท่านที่สองนะคะ คุณครูพี่มุกค่ะ แล้วเด็กๆรู้จักกันหมดแล้วนะคะ คุณครูทั้งสองท่านที่แสดงเป็นสัตว์ทั้ง6ตัว แล้วเด็กๆสงสัยกันไหมเอ่ยว่าใครกันนะ คือผู้พากย์นิทานเรื่องเพื่อนใหม่ ถ้าเด็กๆอยากรู้ เด็กๆลองหลับตาดูสิคะ ตาเอ๋คุณครูพี่มายเองค่ะ คือผู้พากย์เสียงนิทานเพื่อนใหม่ เด็กๆคะ เรามาทบทวนตัวละครในนิทานพร้อมกับครูอีฟและครูมายกันดีกว่านะคะ ว่ามีตัวอะไรกันบ้าง มีตัวอะไรกันบ้างคะครูอีฟ
ตัวละครทั้งหมดมี 6 ตัวนะคะเด็กๆ เดี๋ยวเด็กๆจำได้ไหมเอ่ย ตัวละครตัวที่ 1 คือใครคะครูไม้
ตัวละครตัวที่หนึ่งนะคะ ก็คือพี่หนูของเรานั่นเองนะคะเด็กๆ แล้วตัวที่สองล่ะคะครูพี่อีฟ
ตัวที่ 2 นะคะเป็นพี่กระต่ายค่ะ
พี่กระต่ายหูยาวสีขาวนะคะ แล้วตัวต่อไปตัวที่เท่าไหร่นะคะคุณครูพี่อีฟ
ตัวที่ 3 ค่ะเด็กๆ ตัวที่ 3 ก็คือพี่ช้างน้อยของเรานั่นเองค่ะ ต่อไปตัวที่เท่าไหร่นะคะครูไม้
ตัวที่สามแล้วตัวที่เท่าไหร่นะ ตัวที่สี่แน่เลยค่ะคุณครูพี่อีฟ
ตัวที่ 4 นะคะเป็นพี่เป็ดเหลืองค่ะเด็กๆค่ะ
พี่เป็ดของเราน่ารักมากเลยนะคะเด็ก ตัวที่ 4 กันไปแล้วนะคะเด็กๆ ตัวต่อไปตัวที่เท่าไหร่นะเด็กๆช่วยคุณครูพี่อีฟกับคุณครูพี่ไมค์คิดหน่อยได้ไหมคะ
ตัวต่อไปนะคะเป็นตัวที่ 5 ค่ะเด็กๆ ตัวที่ 5 ก็จะเป็นพี่
พี่วัวนั่นเองนะคะเด็กๆต่อไปตัวที่
ค่ะ
5 แล้วตัวที่เท่าไหร่นะ ตัวที่เท่าไหร่คะครูอีฟ
ตัวที่ 6 ค่ะ ตัวสุดท้ายนะคะเด็กๆ ก็คือพี่หมีตัวใหญ่นั่นเองค่ะ เด็กๆค่ะ
ไหนเด็กๆลองมาช่วยคุณครูนับอีกรอบนึงนะคะว่าสัตว์ของเรามีทั้งหมดกี่ตัว
1
1 2 3 4 5 6 เก่งมากค่ะเด็กๆ ปรบมือให้ตัวเองกันหน่อย
สำหรับวันนี้เด็กๆสนุกกันไหมคะ วันนี้คุณครูพี่อีฟและคุณครูพี่ไมค์ก็ขอตัวลากันไปก่อนนะคะ เดี๋ยวเรากลับมาเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
บ๊ายบาย